ในอดีตกาล ชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่ง ได้เอ่ยวาจาลบหลู่พระภิกษุผู้มีโรคผิวหนังว่า ดูราวกับกายเต็มไปด้วยปุ่มปม แม้เป็นถ้อยคำสั้นๆ แต่กลับสร้างกรรมใหญ่หลวงนัก เมื่อเกิดชาติใหม่ เขาได้เกิดเป็นพระราชกุมาร แต่ทั่วร่างกายกลับเต็มไปด้วยปุ่มปมนับไม่ถ้วน แม้เป็นราชบุตร แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้จะมีทุกอย่าง แต่พระองค์กลับรู้สึกว่างเปล่า ทรงหลบซ่อนเร้นในวัง ไม่มีใครได้เห็นพระพักตร์อีกเลย เราจะชดใช้ เราจะหลุดพ้นจากกรรมนี้ พระองค์สละบัลลังก์ ผนวชถือศีลเคร่งครัด ออกเดินธุดงค์หลายปี วันหนึ่ง พระธุดงค์ผู้มีญาณวิเศษ ได้กล่าวกับพระภิกษุว่า หากเจ้าต้องการหายจากปุ่มปมเหล่านี้ จงไปขอข้าวก้นบาตรจากหญิงพรหมจารีที่จิตใจบริสุทธิ์ พระภิกษุเดินธุดงค์ผ่านหลายหมู่บ้าน จนพบนางสาวนางหนึ่ง นางกำลังหุงข้าวอยู่หน้าบ้าน ดวงตาอ่อนโยน แต่แววตาเปี่ยมด้วยเมตตา แม้นางเห็นร่างกายที่เต็มไปด้วยปุ่มปม แต่นางกลับไม่รังเกียจ กลับยิ้มอ่อนโยน พร้อมตักข้าวก้นบาตรใส่บาตรด้วยใจที่เมตตา เมื่อพระภิกษุฉันข้าวนั้นจนหมดสิ้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ปุ่มปมทั่วร่างค่อยๆหลุดหาย เผยผิวกายงามดั่งเดิม พระองค์กลับสู่พระราชวัง เล่าเรื่องราวทั้งหมด และทรงอภิเษกนางกาสรเป็นพระมเหสี ด้วยบุญแห่งความเมตตา ทั้งสองครองรักด้วยกุศล กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมสนอง การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ เปลี่ยนชีวิตได้ และความงามแท้อยู่ที่จิตใจ ไม่ใช่เปลือกนอก